Xin chào anh em, hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách đấu nhại ba bờ trên còi hơi nhé.
สุดยอด เลยครับพี่น้องครับ ผม เห็นแตรด่วนชนิดนี้
Còi hơi
แล้ว
bảy mươi lăm và một còi hơi chín mươi bảy xăng ti mét nhé.
สาม ช่าบ้านเรานี่ครับผม ชิดซ้ายไปเลยครับผม
Đây là hai con còi của ong nhé, ong trắng nhé.
เห็นแต่ของเวียดนาม ครับอันนี้เป็น
Vẫn sẽ sử dụng dơ le nguyên bản.
แต่ของเวียดนาม นะครับผม
Đây, trước mắt là mình đấu đường hơi trước nha anh em nhé.
เป็น แต่แต่ลม แต่ด่วนนะครับเป็นแต่ที่
À, cho đường hơi vào đấy.
ผม ว่าเขาน่าจะใ ช้เป็น
Đường hơi cho còi một mét bảy mươi thì chúng ta nên sử dụng tio tám đến tio mười nhá.
มันจะมี ดีเลย์ครับผม มีดีเลย์นี่ครับ เป็นกล่องนะครับเป็น
Thì âm nó mới được hay.
กล่อง
Mình sử dụng những cái loại tio thấp hơn thì nghe nó rất là yếu,
กล่องตัว นี้นะครับมันจะ จ่าย ไฟมาตรงที่ solenoid นะ ครับ solenoid
nghe không chuẩn âm đâu nhá.
ก็เป็น solenoid เปิดวาล์วลมนะครับผมก็คล้ายๆ
Giờ mình bắt đầu đấu dây.
กับ
Đầu tiên anh em phải hiểu là cái rơ le còi nó sẽ có hai dây, một dây là vào lửa, một dây vào mát.
วาล์วลมแต่ลมก็เหมือนกัน ครับผมไม่คล้ายกันแต่ ว่า ของเขานะครับมันจะเป็นมีตัวตัวนี้มันจะ
Đấy, mình sẽ đấu một
แปลงนะครับ แปลงให้ไฟมันมา
dây nâu. Mình sẽ đấu một dây nâu đấy
มันมา ตาม จังหวะครับผม
là vào còi dài và vào đèn nháy nhá.
ซึ่งเขาจะ เอาไฟอัน นี้นะครับมา
Tức là dây nâu đấy sẽ vào lửa của rơ le còi và vào lửa của đèn nháy
มาเสียบ ใส่เข้าไปกับแต่ลมนี้ ด้วยนะครับผมเพื่อที่ให้เกิด แสงกระพริบนะครับเวลาที่
để cho nó nháy kèm cùng lúc.
ไฟมาเปิด solenoid ครับ
Còn dây màu xanh mình sẽ đấu vào lửa của còi ngắn nhé.
ตัวไฟนี้มันก็จะกระพริบนะครับพริบ พริบพริบตามจังหวะครับผม
Còn rơ le còi còn lại
ก็คล้ายๆ กับ บีบสามช่านะ
nó có dây đen ấy
ครับบ้านเราแต่ว่าของเขาเนี่ยมันมันใช้เป็นแบบ
thì mình sẽ đấu vào mát. Đấy.
ค
Vàng sẽ là mát
ล้ายๆกับดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับผม
thì bắt vào sườn, dây dây vàng của nhại ấy.
ซึ่ง ผมว่าน่าจะ เอาไปต่อ
Còn dây đỏ thì chạy lên bàn phím nhé,
เข้ากับ ไฟ เลี้ยวของ
để khi mình nhấn thì nó sẽ vào lửa nhé.
ของรถ ของเรานี่ได้เลยนะครับผมก็คือไฟเลี้ยวออกพริบหนึ่งครั้งมันก็จะแทบแทบแทบนี่ครับฟังดูครับผม
Chúc anh em đấu thành công.
เป็นไงครับ เห็นการบรรเลงสามช่าของเขาแล้วเรานี่ เรียกว่าชิดซ้ายไปเลยครับของบ้านเราครับ <laughs> สุดยอดจริงครับผม นี่เป็น ผมเพิ่งเคยเปิดเห็นนะครับ เพิ่งเคยเปิดเห็น เพิ่งเคยเปิดเจอก็ เอามาให้พี่น้องชมกันนี่แหละนะครับ เขาอาจจะมีขายมานานแล้วแหละนะครับ แต่ว่า บ้านเรา บ้านเรานี่มีหรือยัง น่าจะมีแล้วนะ แต่ว่าผมก็ ผมก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับ พี่น้อง ยังไม่เคยเห็นใครเปิดนะครับ ลองถ้าเราจะลองเอาไฟเอา เอาไอ้ แตรลมบ้านเรานี่ครับ แตรลมบ้านเรานี่ ถ้ามันมีหลายๆเสียงนะพี่น้อง หลายๆเสียงนะครับ แล้วก็เอาไปติดเข้ากับ ไฟเลี้ยวนะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะได้นะครับ เอาไปติดตรงที่ต่อจากไฟเลี้ยวไปเลยนะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะจ่ายไฟไปเป็นจังหวะนะครับ ครับปิ๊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 บนะครับ แล้วก็ไอตัวกล่องไฟเลี้ยวซิ่งนะครับ ไฟเลี้ยวซิ่งมันจะมีตัวเร่งได้นะ มันจะมีตัวเร่งได้ เร่งให้มันกระพริบเร็วๆปิ๊บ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 อย่างนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะได้นะพี่น้องนะ ไปลองทำดูนะ ใครมีแตรลมก็เอาลองใส่ดูนะ ใส่ ไปซื้อกล่องไฟเลี้ยวซิ่งมานะครับ หรือว่ามันจะไหม้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม หรือว่า กล่องรีเลย์มันจะไหม้ไปเลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตามหลักการแล้วมันมันจะได้อยู่ครับ มันจะเป็นแบบ ปล่อยไฟมาปุ๊บมันก็ ตัววาล์วลมโซลีนอยด์ตัวเปิดลมมันก็ทำงานเลยนะครับ มันก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บตามจังหวะนะ ตามจังหวะไฟมานะครับ เพราะว่า เวลาที่เราบีบแตรนะครับ เราบีบแตรเนี่ยเราบีบ ทัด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 มันยังปล่อยไปตามจังหวะที่เรามือเราสั่งนะ แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยครับ มันก็ตามจังหวะมือของเราเหมือนกันครับ เร่งเร็วนะครับ มันก็เปิดเร็วครับ นั่นแหละ ถ้าผมว่าเอาไปใส่ตรงไฟเลี้ยวมันก็น่าจะได้ครับ แบบที่เขาทำเลยนะครับ เอาไปลองดูครับพี่น้องครับ เอาเป็นการ เปิดดูเจอใหม่ๆครับ ก็เลยเอามา ให้พี่น้องชมด้วยครับผม